อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะหลังจากที่เราแปลงร่างตัวเลขไทยไปสี่ตัวแล้วค่ะวันนี้เริ่มที่ตัวที่ห้าเลยคุณครูจะพาเด็กๆไปวาด ซานตาคลอสจากเลขห้าไทยอ้าวทำได้อย่างไร ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะไป เราเริ่มจากการเขียนเลขห้าไทยนะคะสักห้าตัวก่อน อ่าตัวที่ หนึ่งเห็นไหมคะเวลาเขียนเลขห้าจะคล้ายๆเลขสี่แต่ต่างกันตรงหางเลขห้าต้องม้วนด้วยนะคะอ่าค่อยๆทำแล้วก็เขียนให้สวยๆ อ่าตัวที่สาม ตัวที่ สี่ แล้วก็ตัวที่ ห้าเอาล่ะเรามาแปลงร่างซานตาคลอสกันนะคะโดยการเขียนเลขห้าตัว ใหญ่ๆ ฟืบ อืมเอาละเริ่มจากการโค้งมาค่ะ อ่าแล้วก็ ม้วนมา อย่างนี้ให้เหมือนกับอีกข้างหนึ่งนะคะทีนี้เราจะมาตกแต่งอ้าววาดโค้งมา โค้งมา อ่าตรงนี้ เราจะทำให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะอ่าเด็กๆพอจะดูออกแล้วใช่ไหม ว่าคืออะไร อ่าตรงนี้ก็อยากมาเป็นเคราของซานตาคลอสนะคะ ทีนี้ข้างบน เห็นไหมคะก็ทำเป็น หมวกอ่าพอเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมคะ อ่าหมวกซานตาคลอส อ่าแล้วก็คิ้วของซานตาคลอส ด้วยอ่าใส่ลูกตา อ่าทีนี้ลำตัวฟืบ โค้งมาซานตาคลอสจะตัวอ้วนอ้วนใช่ไหมคะอ้าว เด็กๆก็ ทำลำตัวให้เขาคาดเข็มขัดให้ ซานต้าด้วย อืม อ่าทีนี้ตรงนี้เราจะทำเป็นคล้ายนิ้วมือเพราะ ฝั่งนี้ซานตาคลอสจะสะพายถุงใหญ่ๆใส่ของขวัญให้เด็กๆนะคะ อ่าตรงนี้ก็เป็นแขนซานตาคลอส อืมต่อไปค่ะ อ่าเอามาลากมา ง่ายๆเลยค่ะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า กางเกงและ รองเท้า เสร็จแล้วซานตาคลอสทำได้ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะซานตาหรือซานตาคลอสจากเลขห้าไทยเป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหม นี่ถ้าเด็กๆเขียนเลขห้าไทยได้เด็กๆก็สามารถวาดหน้าตาของซานตาคลอสได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ได้แล้วซานตาคลอสเอาไปเล่านิทานให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะแล้วครั้งต่อไปจะเป็นเลขหกจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย